ตหัว หาบกาตาปงอยู่จนเนื้อได้ ไข่หมดเดิดเงียบเงาเอาหาย ตายกูทายบ่อินทาใครว่าจะเอิ้นกูว่ามาเด้อว่ามาเด้อ โอ้ยดูกทางคู่เจ้าอย่าดินขันมัวดีเจ้าซ้อนตน นางมาเที่ยวนอแดนคนได้เอินเอ่ยไข่จ่าแดนกลับไปกลับมา คู่สาทานเจ้าด้านกวางนำ ผาไทยดวงมองเศร้าบ่เห็นเงาลูกน้อยอ่อนเดือแม่นลูกเจ้าแดนสอนกันดบดีเจ้าไว้บัง เดือเจ้าสางสิงงอนหา ว่ามันดา เนียนานตา ว่าสิไปฝ่าวฝ่าวพระเดยสาวก้าวทะแดง บ่แม่นแม่นี่ตั้งแกงแม่นี่แหงอย่าขึ้นกาบดกคำ เอ้ยโอ้ย โอ้ยแต่ว่าดังมาทับจังคอยมาโนป่านนี้ นางมาเที่ลงเสือ จิตละมือเจ้าเพื่อปวงนะโอ้ย โอ้ยดวงพระไทยสีแตกมางบ่จักอ้างเจ้าเอ้ยขัน คืนขาบทุนพระพิธานในเอินอ่านเจ้าทุนถามสองคนงามไปใส่ น้อง อีพ่อคุณผู้บุญโอน ลูกสองคนบ่เห็นแนวเสือดแนวเจ้านิ่งอยู่สร้างบ่ดูเบื้องแนทานเดือกสอน เจ้าเสืองใส่นาโอ้ ยโอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้ เด้อ เออเพิ่นว่ามาญายิ่งนี้เดชขบวนได้สารทำกลอทะแดงเป็นได้เดชไผ ผู้เหตุหมอตื่นสิกุมย่องแต่ว่าดี วันนี้นางงากไปในดาวดงดอนเจ้าเดินเทือนหาเพื่อนพ้องกันตามสนกะบอมี นะ ไผ สิเห็นดีด้วยลอมผนังอยู่กลางป่าตกดื่มลูกหน่อยไปเดิงดินเจ้าดวงกามอันนี้นั้นคันแม่เนาในห้องสะเบยดาดเป็นกาสาดพิสิตาดขอนางให้มิงมรณาเมียนนะ แต่ดีมาเพียนสร้างบำเพ็ญวัตตาเพศอโหสิให้แก่เจ้าเป็นครั้งแรกปฐม นะ สาดน้ำตาบ่ย่อยอย่าทำท่าแย่แสน้ำได้แปรเต็มตาเถือกับคำบ่หันบ่ อันบาบุ ตา เจ้าไปเด้อนอสิวเรื่องพี่บ่ได้ทราบเรื่องอย่ามาสอเสียทามนะสาดผู้หญิงหน้าด่านทำท่าบีบน้ำตา จางบามานยา หญิงนี้เดชขบวนได้สาร สามพันเดืองได้ใจเจ้าหอยเดียมลอกแดกดินกันดมดินเจ้าเลื่อนได้ เจ้าอย่าเพียนตีไข่ทำกินแกงไก่ไข่บ่จีบนอปวดเนื้อไผ่สิโหเจ้าหอมปัว ขั้นแม่นหาผัวให้มาที่นางคนใหม่ไข่ของนางคือสิมิดอ้อยจอกคือสิมิดอ้อยจอยอย่าสิแก บ่เอาเด้อ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ย เด้อ เออพระเวทว่าทอนั้นก็เสยอยู่บ่มีจามัทธิเวทนาอกนังสีตีกันอกมอยว่าเพียเอิง โอ้ โอ้ สั่งมาถามเอ็นคอยหาขบวนได้เดือง นับแต่นี้จากเมืองกะวังเพิงพี่เจ้าอันผัวแก้วแต่ผู้เดียว หาว่านางโดบเดียวยุ่งเกี่ยวกับมาคุณถ้าหากเปลี่ยนคำจริงให้คอยฟานข้อเมียนนางอากมาเพียนเดียงพระองค์ถามทั้งโลกถ้านางทำบ่ถูกต้องเส้นถอนจงประหารสิเอาหัวห้องไม่ยอมผิดสารภาพโอ้พี่เอ้ย ขนางทำถูกต้องพระนางน้อง จงจะ ดื้อ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เด้อ เออแม่นว่านางสิวอนไหว ได้ที่เจ้าทุนภาคภาคกะบ่ปากเว้ากันจาตันแต่จังได้ นางมาเที่ยวก็จริงได้ออกเที่ยวเจ้าตามหา ยิ้มสาลายิ้มน้องกะพองเอิญเจ้าทางเอิญนะ ว่ากันหาแม่นี่เอ่ยว่าสามดี แม่นี่เอ่ยโอ้ ยเอิ้นคำใดกะเดยมิดอิงเตียง บ่มีเสียงสิไขขานบ่ยินสองกุมันปะแดนดองในน้ำมาที่เลยลงคอนอยู่สาสีตั้งได้เดา นึกว่าเหือกขาบเจ้าลงน้ำบะจุ่มจอม เปิดไว้บัวเดียวกากบในหมบสองหาห้อยขึ้นมาคอยได้รัดอยู่ป่าดงแสนค ง เห็นแต่รงเป็นสารเท่าอันเกี่ยวยามยางนั่งก็หาศอกคนขันบูมุนจะป้านาม นึกว่าตายตกน้ำแม่ก็คอย ขันดงอุ้มนึกว่าตายตกต้มแม่ก็ร้องนอไปคาน้ำ เห็นแต่หอยเจ้าลงน้ำเห็นแต่หอยเจ้าลงทาเห็นแต่หอย ลงน้ำหอยขึ้นกระสวนสอนสารบนใจหยงมงมาบ่ปิ่นวางหมดสู่ทั้งเที่ยวคนจนแจ้งสว่างตา มาเทียดขันเมื่อยลาบ่เป็นท่าพิษวางนะโอ้ย โอ้ยใจกะยังเพียงนิดดังสิปีดปองเมียนนะ เปลี่ยนวินเวียนสมองเตือพระนิจรหอนเศร้านาดูตนพระเมเจ้า อกเอาอังพระไทย นะขึ้นมาหาพระวาทไทย หวังเสียไทย ถามถึงปะทูถึงตาลายสมอยเวียงลมตองนัง พานางมองบ่เห็นหน้าพระสันตาองค์พีวิสัญญีเท้าลมลมทอน อ่อนสะดวยนะโอ้